ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณี ระนอง 43 ชุมพร 165 กิโลนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับพี่น้องญาติธรรมหลวงตาท่านออก จากที่พัก ป้อมตำรวจนะครับชุมชนนะครับ
จับน้ำครับจับน้ำถวายนะครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
ขอบจูนรถแรงครับ
เดี๋ยวมีนมให้เด็กนะครับ สองคนครับ
เอาไปกินนะลูกนะเอาไปกินนะของเรา
ครับตอนนี้หลวงตาท่านมาถึงห้วยม่วงพวงนะครับ ห้วยม่วงพวง
อยู่หลังของผม
เขตเมืองระนองนะครับ เขตเมืองระนองแล้วนะครับ ด้านหน้านี้เป็นห้วยฝาแฝด นะครับก็เป็น เจ้าหน้าที่นะครับ ร้อยเวรสภ.กะปือ
สาธุครับสาธุยกน้ำถวายด้วยนะครับยกน้ำถวายครับยกครับยกไม่ไหววางครับดูเลยครับผ้ากับน้ำขวดนี้วางครับกันเลยครับ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับเดี๋ยวด้านหลังรับครับพี่เด้อ วันนี้ร้อนมากเลยนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับช่วงใกล้จะเที่ยงนี่
ยกครับยกของถวายนะครับยกของนะครับสาธุครับสาธุ
สาธุสาธุครับ
สองแพ็คยกไม่ไหววางครับ
สาธุ
สาธุครับ เดี๋ยวมีนมให้ตัวเล็กนะครับ
ด้านหลังนะคะ 6 ล้อเลยนะ6 ล้อเลยค่ะ ค่ะลูกอ่ะ
สาธุครับสาธุ สาธุสาธุครับ
ร่วมก็ได้ยากไหม
ยกไว้ครับยกไว้ครับสาธุสาธุครับ สาธุสาธุ ยกไว้นะครับ
จับครับจับน้ำครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นนะครับ
ยกขึ้นไว้ สาธุสาธุ ยกไว้ครับยกไว้ไม่ต้องก้มมากนะครับยกได้ยกนะครับถ้าหนักเราจับไว้นะครับ สาธุสาธุครับ
สาธุครับสาธุครับยกครับยกเลยยกเลยครับยกเลย
สาธุสาธุ
ยกถวายด้วยครับ
สาธุสาธุครับ ยกขึ้นครับ
ยกครับยกครับ
สาธุครับ
สาธุครับ
<laughs> สาธุสาธุครับ พี่น้องท่านอยากให้หลวงตาท่านก็ให้หลายทีนะครับเมื่อกี้หลวงตาท่านก็ให้คนละ 2-3 ทีด้วยนะครับเมื่อกี้ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับที่ช่อง ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับฝากพี่น้องได้เข้ามา